สวัสดีครับพี่น้องช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับผมมาสวัสดีกันตอนแรกอีกแล้วอีกต่ออีกคลิปหนึ่งครับ เป็นไดพี่น้องครับ พุ่นนะครับ ได้น้ำแป๊บเดียวครับพี่น้องครับพุ่นครับ เห็นบ่แป๊บเดียวสิขึ้นคือผมไปขันคู่ไว้ทั้งพุ่นสองคู่ครับพี่น้องครับ ฟังนี่กัดกาวาสิให้มันขึ้นระดับน้ำซ้ำพุ่นแล้วครับพี่น้องครับระดับขอบประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับ เป็นยังตีขึ้นนางเฝ้าครับพี่น้อง ใส่ระยะเวลาชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องครับนางเฝ้าอยู่นี่เบื้องปลาขึ้นครับพี่น้องครับคุณเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับคุณนะครับเห็นบ่ ปลานิ่นคลิปสำหรับคลิปก่อนๆที่ผมหมักลงเวลาให้เฮียอาหารนะครับผมให้ปลา ผมก็บอกว่าผลพวงมาจากปลานิ่นสองตัวที่ผมเอามาปล่อย ที่ผมเอามาปล่อยไว้ตะกอนนะครับพี่น้อง ที่ผมเอามาปล่อยไว้ห้าก้อนนะครับพี่น้องสองตัวตกโจช่วงประมาณ ระยะเวลาหาหกเดือนครับพี่น้องครับ อันนี้มาเบิ่งครับพี่น้องครับเห็นบ่ปลามันแลนขึ้นครับผมมันแพร่คักอีหลีครับพี่น้อง แพร่เร็วอีหลีปลานี่แม่ผมเอามาปล่อยสองตัวผมก็บ่ฮู้ว่าตัวแพะตัวแม่หรือตัวผู้แต่ว่าผมก็จับมาสองตัวก็บ่น่าเชื่อว่ามันสิแพร่ได้ขนาดนี้ครับอีหลีพี่น้อง ใส่ระยะเวลาหกเจ็ดเดือนเข้าเดียวครับพี่น้อง แพร่เห็นบ่ครับ ที่แรกมันสิเป็นดำๆซ้ำๆจุ่มๆอยู่หั่นเด้ครับพี่น้องบักหลายเลย มันมาแพร่เร็วครับอีหลีครับพี่น้อง ก็เลยอยากซอยชีวิต ทั้งงัวทั้งไก่ทั้งนี่แหละครับพี่น้องสูบน้ำเสียดายน้ำถิ่มซื่อๆช่วงนี้เขาเจ้ากำลังเปล่งน้ำถิ่มครับพี่น้องเลยจังสิแหละครับ เอา อยากให้เบิ้งครับพี่น้อง อยากให้เบิ้งแค่ประสบการณ์กันไป เนี่ยครับเพราะนางเฝ้ายานไก่กินยันแล้วไม่กินครับป่ามันหลายครับพี่น้อง อ่ะ ช่องขุนดอน Channel คลิปสำคัญครับพี่น้องก็อยากให้เบิ้งปลาปลามันขึ้น หลายครับอีหลีช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับผมขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด subscribe ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับ อย่างความจริงใจจาก ช่องอีสานลูกเอ่อช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับ สู้ๆกันไปนะครับผ่านวิกฤตให้ได้ด้วยครับพี่น้องครับ แค่ประสบการณ์กันไปขอให้สู้ให้ผ่านได้ครับเออพี่น้องครับสำหรับผู้ใดเริ่มต้นก็ขอให้สู้ๆครับพี่น้อง สู้กันไปครับพี่น้องให้กำลังใจกันไปครับสำหรับคลิปนี้ช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาก็กล่าวเข้ามาขอบคุณครับสวัสดีครับ